กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าจัดทำบันทึกสรุปรายละเอียดการจัดกิจกรรมของขบวนการนักศึกษาแห่งชาติพร้อมประกาศทำประชามติแยกดินแดนเอกราชในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้รวมถึงกลุ่มนักศึกษาอาจารย์มหาวิทยาลัยและนักการเมืองที่ร่วมกิจกรรมนี้เสนอต่อที่ประชุมสมช.ที่เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประเมินสถานการณ์ร่วมกันวันนี้นะคะเลขาธิการสมช.ยอมรับว่าที่ประชุมให้ฝ่ายกฎหมายไปดำเนินการตามขั้นตอนแต่ย้ำว่าต้องเปิดเผยยุติธรรมและชัดเจนไม่มีเจตนาที่จะดำเนินการกับผู้กระทำผิดค่ะพร้อมเร่งสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ว่าการกระทำในลักษณะนี้ผิดกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญหากใครเชื่อมโยงนักการเมืองมหาวิทยาลัยไม่มีการละเว้นค่ะ
หลักฐานไหมคะว่ามันมีพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องมีหลักฐานไหมคะ
ท่านทราบอยู่แล้วฮะในการ จัดกิจกรรมนะฮะที่เท่าที่ทราบเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามี พรรคการเมืองเกี่ยวข้องด้วยทั้งที่อยู่เบื้องหน้าและก็เบื้องหลังอันนี้เดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่เขาเป็นผู้ดำเนินการนะครับมันต้องอยู่ใน ผลการสอบสวนอยู่แล้วนะครับว่า ใครเกี่ยวข้องบ้างนะฮะ
อันนี้ต้องดูไปถึงเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคการเมืองที่ผ่านมาด้วยไหมที่มีการแบบไปให้จังหวัดต้องมีนายก จังหวัดนี้ต้องมีนายกเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าท่านสังเกตนะฮะท่านสังเกตการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยค่อนข้างจะสุดโต่ง แรงในหลายเรื่องที่ทางสมช.มีข้อกังวลนะครับ
ขณะที่พลโทสันติ
โดยเฉพาะกระทบต่อจิตใจพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดทั้ง
สกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ บอกว่าเบื้องต้นพบข้อมูลสุ่มเสี่ยงไปในทางที่ผิดกฎหมายครับ
ฝ่ายข่าวเราทหารเราตำรวจได้ร่วมส่งข้อ
เพราะมาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญระบุว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้จึงรวบรวมข้อมูลทั้งผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเยาวชนและพรรคการเมือง
เขาต่อสู้มา ตลอด
โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนที่จัดงานซึ่งอาจจะฟังข้อมูลผิดๆหรือถูกชักจูง
ซึ่งมันอาจจะเป็นสงครามระหว่าง คนเมืองอยู่ด้วยกัน
โดยจะนำหลักนิติศาสตร์เข้ามาพิจารณาร่วมด้วยส่วนผู้ที่ชักจูงจะเร่งหาหลักฐานเพื่อเอาผิดและมีรายงานว่านักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมเตรียมเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงกับกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าในวันพรุ่งนี้ครับ
ในอนาคต
ส่วนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะเลขาธิการของพรรคประชาชาติบอกว่าหลังจากมีหนังสือเชิญพรรคเล็งเห็นว่าเป็นกิจกรรมของมหาวิทยาลัยมีนักวิชาการด้านสันติภาพเข้าร่วมหลายคนจึงมอบหมายให้นายวรวิทย์บารูว่าที่สสจังหวัดปัตตานีเข้าร่วมค่ะซึ่งเป็นไปตามหลักสิทธิเสรีภาพการคิดการพิมพ์การเขียนการโฆษณาตามรัฐธรรมนูญส่วนการทำประชามติแบ่งแยกดินแดนนั้นทำไม่ได้อยู่แล้วในปัจจุบันเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญห้ามไว้ค่ะ